สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำทุกท่านมารับชม เหรียญพระบรมธาตุเจดีย์ นครศรีธรรมราชครับ สำหรับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับเป็นรุ่นที่สอง สร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ ผ่านพิธีพุทธาภิเษกครับโดยเกจิอาจารย์ภาคใต้หลายท่านด้วยกันครับ โดยเฉพาะเกจิจังหวัดนครศรีธรรมราช อันประกอบไปด้วย หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน หลวงพ่อเขียววัดหลวงมน หลวงพ่อคลิ้งวัดถุงทอง หลวงพ่อมุ้ยวัดป่าระกำเหนือ นะครับและก็เกจิอาจารย์อีกมากมายร่วมพุทธาภิเษกในครั้งนั้นครับ ครับเป็นเหรียญที่ปั๊มได้ลึกครับ ครับก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับก็คือ จะมีรอยแตกนะครับ บางคนจะเรียกว่าบล็อกสายฟ้า นะครับ นะครับบริเวณที่ ยอดเจดีย์นะครับ ด้านหลังครับก็เป็นอักขระยันต์ นะครับ เป็นเหรียญที่ปั๊บได้ลึกเลยทีเดียว ปีลึกอีกด้วยนะครับ นะครับ เนื้อหาจัดจ้านครับเป็นทองแดงผิวกลับแล้วครับ ครับก็เป็นเหรียญที่สวยครับสำหรับเหรียญนี้